โอเคขอดูเป็นสัญลักษณ์หน่อยเนาะ
สามเดือน
ห้าพฤศจิกานะเอาขอ เอาละ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกัน
เวลากินนี่ไม่เป็นพี่น้องกันใช่ไหม เวลาอื่นรักกันใช่ไหมยกเว้นเวลากิน
นะ
ป้ารู้แล้วยุ้ยเธออ่ะ จะแย่งพี่ทุกอย่างเนาะเออลูกเออ เดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆป้าค่อยๆนะคะ
ถ้าโชคดีนะครับผมผมมองว่าไม่พอน่าจะเข้ากลุ่มนี้ได้
เหรอคะ
ถ้าโชคดีนะครับถ้า
หมายถึงไม่ทอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ยก็ไม่ทอ
เพราะไม่พอเดินก็อยู่กลางข้าวหลาม
อันนั้นที่ถามคะทำไมทำไมปล่อยไม่
อยู่กลางข้าวหลาม มันเท่มากเลยพี่
มันคือไม่พูดกับตัวเขานี่มันเหมือน อะไรเนี่ย ไม่ที่ฟันเลยไหม เวลาเห็นเขายกงวงขึ้นมารู้เมื่อไหร่เขาคือว่า ค่ะก็น้องขุนเดชนะคะขาน้องดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอที่คชบาลอย่างมากขอบคุณพี่ควานทั้งหลายที่ดูแลน้องขุนเดชอย่างดีนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการทำพิธีนะคะโดยอาจารย์ทางหมอช้างที่จะเริ่มการฝึกน้องนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยน้องก็เรียกว่าเห็นว่าผ่านขั้นหนึ่งไปแล้วก็คือพอจะรู้เรื่องบ้างแล้วแต่พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการทำพิธีเป็นทางการเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการฝึกน้องเพื่อให้น้องอ่าคุ้นกับการเป็นเป็นช้างบ้านนะนะคะสามารถที่จะออกคำสั่งอะไรได้ค่ะแต่ที่น่าดีใจก็คือขาน้องเนี่ยดีขึ้นเยอะมากเลยอะค่ะ แต่พรุ่งนี้คุณเดชเข้าพิธีนะคะลูกนะ
คือเมื่อก่อนอยู่นี่กระแทกแล้วครับ